เป็นผู้หญิงนี่อย่าหยุดสวยใช่ไหมคะอาจารย์คะคุณเท็ดดี้ค่ะเป็นผู้หญิงห้ามหยุดสวยเด็ดขาดค่ะในวันนี้นะคะเราก็มาเจออาจารย์ตุลยาอีกครั้งนะคะเพื่อที่จะมารับความรู้เกี่ยวกับการทำเลสิกและสมายค่ะความรู้ดีๆจากอาจารย์ค่ะสวัสดีคุณเท็ดดี้ค่ะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะอาจารย์ค่ะเมื่อไหร่คะอาจารย์หลังจากที่ทำสมายหลังจากที่ทำเลสิกที่อาจารย์จะอนุญาตให้คนไข้ของอาจารย์น่ะไปฉีดโบท็อกได้คุณเท็ดดี้หลังทำเลสิกหลังทำสมายไปฉีดโบท็อกได้ไหมได้ค่ะแต่คุณเท็ดดี้ใจเย็นๆรอหน่อยนะอย่าเพิ่งรีบไปฉีดทันทีให้รอหลังทำเนี่ย สัก 5-7 วันเหตุผลก็คือว่าเราอะไม่อยากให้น้ำเข้าตาค่ะถ้าเรามาดูวิธีของการฉีดโบท็อกอะจริงๆการฉีดโบท็อกเนี่ยก็คือจิ้มเข็มเข้าไปเนาะตามรอยย่นแล้วน้ำมันเข้าตาตอนไหนเนี่ยคือสมมติว่าเราจะต้อง clean หน้าสมมุติว่าเราจะต้องทำความสะอาดหน้าก่อนการฉีดโบท็อกเนี่ยบางทีน้ำมันก็จะมีโอกาสเข้าตาหรืออีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณเท็ดดี้เคยไหมที่ว่าเวลาเราจะฉีดโบท็อกอ่ะเขามีการเอาน้ำแข็งอ่ะ ไปกดไว้เพื่อไม่ให้เราเจ็บนะคะบางทีเอาน้ำแข็งไว้ตรงเนี้ยตำแหน่งก็เหนือตาเราก็กลัวน้ำเข้าตาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมายรอสัก5วันถ้าเป็นเลสิกรอสัก7วันให้หมอหน่อยเนาะแล้วค่อยไปฉีดโบท็อกนะคะแล้วสาวๆเนี่ยเขาก็มักจะทำเลเซอร์เป็นประจำเลยค่ะอาจารย์ขาหลังทำเลสิกและสมายอาจารย์จะอนุญาตให้ คนไข้ของอาจารย์เนี่ยไปทำเลเซอร์ได้ทันทีเลยไหมคะหรือว่าต้องรอแบบนี้ด้วย เหมือนกันเลยเลเซอร์หน้าเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำเข้าตาแต่ว่าตอนที่ อยู่ใน process ของการก่อนยิงเลเซอร์ค่ะเช่นการ clean หน้าเนี่ยก็จะมีการเช็ดใช่ไหมล้างหน้าเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าน้ำจะเข้าตาเพราะฉะนั้นอธิบายเหมือนโบท็อกเลยค่ะก็รอถ้าหลังทำสมายรอหลัง5วันถ้าหลังทำเลสิกนะคะขอหลัง7วันขึ้นไปค่อยไปยิงเลเซอร์หน้าเพราะเราไม่อยากให้น้ำเข้าตานั่นเองค่ะแล้วแบบรักษาสิวกับการทาครีมล่ะคะสามารถทาครีมได้เลยไหมคะการที่เราจะทาครีมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยให้ทาได้ตั้งแต่วันแรกเลยเพียงแต่ทาไม่ให้โดนตาเท่านั้นเองก็เหนือคิ้วแล้วก็ใต้ตาลงมาให้เว้นช่วงห่างจากดวงตาไปนะคะไม่ให้น้ำเข้าตา ถ้าเป็นเลสิกหลัง7วันทาได้ทาครีมรอบตาได้ถ้าเป็นสมายหลัง5วันทาครีมรอบตาได้เลยค่ะรวมไปถึงการแต่งหน้าด้วยการแต่งหน้าเนี่ยจริงๆหลังทำเลสิกหลังทำสมายเราสวยได้นะคะคุณเท็ดดี้เราแต่งหน้าได้ค่ะแต่อย่าเพิ่งแต่งรอบตาค่ะเราทาแก้มเราทาปากแดงๆแป้งเราก็ทาแถวๆนี้แล้วก็ข้างบนเราเลี่ยงรอบๆตานะคะแต่พอหลังทำนะคะหลังทำเลสิก7วันหลังทำสมาย5วันเราสามารถที่จะเขียนรอบตาได้สามารถที่จะทามาสคาร่าได้รวมไปถึงการทำความสะอาดรอบดวงตาได้เลยนะคะเท็ดดี้ค่ะ โอ้ยค่อยยังชั่วค่ะอาจารย์ขาแต่งได้เร็วหน่อย แหมมันหยุดสวยไม่ได้จริงๆนะคะ ทีเนี้ยหมอเห็นตาคุณเท็ดดี้อ่ะ นี่เธอใส่ขนตาปลอมแบบติดขนตาแน่นเลยใช่ไหมเนี่ยอุ้ยอาจารย์เห็นด้วยเหรอ อ้าวแล้วหนูสงสัยไหมว่าทำได้เมื่อไหร่ติดวันรุ่งขึ้นเลยได้ไหมคะไอ้เราอะหมอเลสิกเราก็ไม่อยากให้กาวอะมาโดนตาเร็วค่ะก็ขอหลังจากนั้นเนี่ยสัก 2-3 สัปดาห์ก็แล้วกันนะกลัวกาวจะโดนแล้วก็กลัวตาจะแห้งจาก chemical ของกาวนั่นเองนะคะมันมีอีกเรื่องนึงค่ะที่คนไข้เขาสงสัยแล้วเขาอยากจะทราบเลยว่าการทำตาสองชั้นสามารถทำได้หรือเปล่าโอ้เรื่องนี้เป็นคำถามที่ดีมากเราเจอคำถามนี้บ่อยมากเลยนะคะว่าการทำตาสองชั้นกับการทำเลสิกสมายเนี่ยทำอะไรก่อนดีแล้วก็ทำได้ไหมนะคะคำตอบของหมอคือทำอะไรก่อนก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าทั้งสองวิธีทำให้เราตาแห้งนะคะและในการนี้ถ้าเราตาแห้งอะค่ะเราก็เลยต้องเว้นช่วงให้หลัง6เดือนเพราะว่าจะได้ไม่เกิดภาวะตาแห้งซ้ำซ้อนสมมติว่าเราทำเลสิกแล้วตาแห้งอยู่6เดือนหลังจากนั้นเราค่อยทำตา2ชั้นหรือเราทำตา2ชั้นเสร็จแล้วมีภาวะตาแห้งเพราะว่าเราตัดหนังตาออกไปเนาะกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางก็หลัง6เดือนตาแห้งดีขึ้นแล้วเราค่อยทำเลสิกใจเย็นรอให้ได้นะอันเนี้ยหมอขอร้องพวกเรานะคะแล้วการนวดหน้าล่ะคะอยากนวดหน้าก็ทฤษฎีเดียวกันห้ามน้ำเข้าตาถ้าสมายก็หลัง5วันถ้าเลสิกก็หลัง7วันน้ำเข้าตาได้ไปนวดเลยจ้า โอ้อาจารย์คะกระจ่างมากเลยค่ะเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้คำนี้เลยว่า ต้องหยุดสวยอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมคะดีใจด้วยนะคะถ้าคุณอยากทำเลสิกและสมายคุณไม่ต้องห่วงเลยคุณสามารถที่จะแต่งหน้าได้ตั้งแต่วันแรกเลยโดยที่เลี่ยงรอบตาก่อนพอหลัง5วันหลัง7วันค่อยเขียนตาในที่นี้ยังทาแก้มได้ยังทาปากได้ยังสวยได้ถูกต้องค่ะคุณเท็ดดี้แม่นแล้วแม่นแล้วสำหรับใครที่อยากจะทราบว่าทำเลสิกสมายแล้ว ในแง่มุมของอะไรต่างๆเช่นแง่มุมของการเดินทางแง่มุมของการทำงานใช้ตาได้ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามการสัมภาษณ์อาจารย์ตุลยาโดยเท็ดดี้ในตอนต่อๆไปนะคะวันนี้เท็ดดี้และอาจารย์ตุลยาขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ